ตำนานพญานาคกับพญาครุฑกำเนิดแห่งศัตรู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อนมนุษย์จะถือกำเนิด โลกยังแบ่งเป็นสามภพ ภพฟ้า ภพมนุษย์ และภพบาดาล ณ ใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มีอาณาจักรนาคาธิบดี พญานาคศรีสุทโธ ปกครองเหล่านาคนับพันอย่างสง่างาม ขณะที่บนท้องฟ้าเหนือเมฆ มีอาณาจักรพญาครุฑสุบรรณราช ผู้ทรงฤทธิ์และมีอำนาจเหนือสายลม ทั้งสองเผ่าพันธุ์ต่างอยู่กันคนละโลก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงคือ น้ำอมฤต น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ผู้ดื่มเป็นอมตะ พญานาคอยากได้เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ พญาครุฑก็อยากได้เพื่อถวายแด่เทพผู้สูงสุด จนกระทั่งวันหนึ่ง พญานาคพญาครุฑต่างฝ่ายต่างแย่งน้ำอมฤตในพิธีแห่งเทพ เหล่าทวยเทพพยายามห้าม แต่ไม่อาจหยุดได้ เมื่อเลือดหยดแรกตกลงพื้นโลก นั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามฟ้าบาดาลที่สั่นสะเทือนไปทั่วสามภพ สงครามเหนือฟ้าใต้บาดาล เสียงคำรามของพญาครุฑดังลั่น พญานาคนับพันลุกขึ้นจากบาดาล สายฟ้าฟาดลงบนทะเล มหานทีเดือดพล่านโดยเพลิงแห่งอาคม พญาครุฑบินฉวัดเฉวียนฉีกทะเลให้แตกเป็นสองฝั่ง พญานาคแผ่พังพาน สาดพิษและพ่นน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าปะทะ ทั้งสองต่อสู้กันยาวนานนับพันปี จนแผ่นดินสั่นสะเทือน เหล่าเทพทั้งหลายต้องลงมาห้าม พระอินทร์ทรงเห็นว่าหากปล่อยไว้ต่อไป โลกมนุษย์จะดับสูญ จึงตรัสสั่งให้ทั้งสองยุติศึก และทำสัญญาสงบศึก โดยมีเงื่อนไขว่าพญาครุฑจะอยู่บนฟ้ามิอาจลงบาดาล ส่วนพญานาคจะอยู่ใต้บาดาลมิอาจขึ้นสู่สวรรค์ แต่ทั้งสองต้องค้ำจุนโลกไว้ร่วมกัน พญาครุฑและพญานาคยอมสงบ แต่ในใจยังมีรอยแค้นที่ไม่ลืมเลือน